ครับ สวัสดีครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ฟุตบอลยูโร 2020 ก็เดินทางมาถึงรอบ 4 ทีมสุดท้ายหรือรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับ คู่ที่ 1 ที่เราเป็นไฮไลท์ของรอบนี้ก็คืออิตาลีพบกับสเปน ซึ่งสำนักข่าวหรือกูรูหลายคนมองว่าอิตาลีเหนือกว่าสเปนชัดเจนในทั้งแท็กติก แต่ว่าชื่อชั้นนี่ถือว่าพอๆกันนะครับ แต่ว่าผลงานในรอบที่ผ่านๆมารวมถึงแท็กติกของโรเบโต มันชินีซึ่งหลายคนมองว่าเหนือกว่าลุยส์ เอนริเก้ ดังนั้นคู่แรก ส่วนตัวผมก็ยังมองว่าอิตาลีเหนือกว่าสเปนครับ เพราะว่ารอบที่ผ่านมาอิตาลีเฉือนชนะเบลเยียมมาได้2-1 ในขณะที่สเปน ก็ผ่านสวิตเซอร์แลนด์มาได้ในการดวลจุดโทษนะครับ หลัง 120 นาทีเสมอกัน1-1 ดังนั้นก็คือส่วนตัวผมก็ยังมองว่าอิตาลีจะเหนือกว่าสเปนในรอบนี้นะครับ แล้วก็สิ่งที่เห็นได้ชัดคือสเปนเสียประตูง่ายเกินไปในรอบที่ผ่านๆมานะครับ ในขณะที่ อิตาลีก็จะสู้เพื่อสปินาโซล่าที่ซึ่งได้รับอาการบาดเจ็บในนัดที่ชนะเบลเยียมในรอบที่ผ่านมานะครับ ในขณะที่อีกคู่หนึ่งอังกฤษ จะเปิดบ้านพบกับเดนมาร์ก อังกฤษรอบที่แล้วสามารถผ่านยูเครนมาได้4-0 นะครับ ในขณะที่เดนมาร์กสามารถชนะเช็กมาได้2-1 คือสำนักข่าวหลายสำนักกูรูหลายคน การันตีหรือฟันธงว่าอังกฤษจะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศ แต่ความเห็นส่วนตัวของผม ผมกลับมองว่าเดนมาร์ก จะสร้างปาฏิหาริย์ได้ และทุกคนสู้เพื่อคริสเตียน อิริกเซนแน่นอนครับ อันนี้ เป็นเพียงความเห็นส่วนตัวครับ ก็ถูกหรือผิดก็ถึงค่อยว่ากันอีกทีครับ แต่ว่าอันนี้ผมมองว่าเดนมาร์กจะสร้างปาฏิหาริย์ครับ ในขณะที่อีกทัวร์นาเมนต์หนึ่งก็น่าสนุกไม่แพ้กันนะครับ ซึ่งนั่นก็คือฟุตบอลโคปาอเมริกา ซึ่งเดินทางมาถึงรอบรองชนะเลิศหรือรอบ 4 ทีมสุดท้ายแล้วนะครับ โดย คู่แรกบราซิลจะพบกับเปรู บราซิลซึ่งรอบที่แล้วสามารถเอาชนะชิลีมาได้1-0 นะครับ ในขณะที่เปรูชนะปารากวัยในการดวลจุดโทษหลังเสมอกันในเวลา3-3 นะครับ ซึ่งผมก็มองว่าบราซิลทั้งชื่อชั้นทั้งแท็กติก ทั้งสภาพทีมนักเตะเหนือกว่าเปรูชัดเจน แล้วบราซิลมาในฐานะแชมป์เก่าคิดว่าบราซิลจะผ่านเข้าชิงชนะเลิศแน่นอนครับ ในขณะที่อาร์เจนตินาพบกับโคลัมเบีย อาร์เจนตินากำลังพกความมั่นใจมาเต็มที่หลังจากที่เพิ่งถล่มเอกวาดอร์มาได้3-0 นะครับ ในขณะที่โคลัมเบียเสมอกับอุรุกวัยในเวลา 0-0 และเอาชนะไปได้ในการดวลจุดโทษ แต่ผมก็ยังมองว่าอาร์เจนตินาเหนือกว่าโคลัมเบียชัดเจน และ ไฮไลท์ที่สำคัญก็คือการคว้าแชมป์ระดับเมเจอร์ ทีมชาติรายการแรกของลีโอเนลเมสซี่นะครับ ดังนั้นอาร์เจนตินาที่กำลังมีความมั่นใจที่กำลังมีกำลังใจใส่เต็มที่แน่นอน ผมก็มองว่าอาร์เจนตินาจะผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับบราซิลครับ ก็อันนี้เป็นเพียงความเห็นส่วนตัวหรือทัศนะเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับ คิดเห็นอย่างไรก็ เชิญ comment มาได้เลยครับ ขอบคุณครับ